เขาอยากย้ายบ้านอ่ะ
แกว่ายังไงอะ
ก็เขาเบื่อซอยเขาแล้วเขาอยากซอยเธอ
นี้พี่ชาร์ปมีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะคะนั่นคือเว็บ iPay เว็บ iPay นะคะ ซื้อขาย ID เกม item code เติมเกมออนไลน์และสุ่มรางวัลต่างๆนะคะ ใครสนใจก็มาได้ที่เว็บ iPay นะ วิธีเข้าสู่ระบบกดเข้าสู่ระบบและล็อกอินผ่าน Facebook นะ ง่ายๆเลยทุกคน เติมเครดิตในเว็บก็ง่ายๆเลยเพียงกดไปที่เติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมี True Money Wallet ธนาคารพร้อมเพย์แต่พี่จะเลือกเป็น Wallet นะ ก็ โอนตังไปที่เบอร์ที่อยู่ในหน้าเว็บเลยนะทุกคน นี่คือตัวอย่างเวลาเราโอนเสร็จนะมันจะมีสลิปก็ใส่เลขอ้างอิง รอ1นาทีเครดิตก็จะเข้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองไปสุ่มรางวัลดูนะทุกคน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มรางวัลกันนะทุกคน กดไปที่กดสุ่มของรางวัล แล้วก็กดไปที่ Lucky Spin Free Fire แล้วก็ใส่ UID ของเราได้เลยนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไร อ๋อ เฮ้ย เราได้เพชรด้วยอะอย่างคุ้มเลย หลังจากนั้นเราก็รอ1นาทีให้เพชรเข้า ID นะทุกคน ถ้าใครสนใจสุ่มเพชรคุ้มๆเนี่ยก็อย่าลืมเว็บ iPay ด้วยนะคะทุกคน
วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะพายุวันนี้ก็จะมาแกล้งชาร์กนะเพราะว่ามันเพิ่งตื่นโคตรสายเลยวันเนี้ย กี่โมงก็ดูเวลาก่อน เที่ยง15นะฮะมันเพิ่งตื่น วันนี้เอามาแกล้งมันตอนมันตื่นสายแหละ โอเค เดี๋ยวไปตามมันแบบ เธอ
อืม
ตื่นยัง
ตื่นแล้ว
ตื่นสายจังอะวันเนี้ย
ไม่สบาย
เป็นอะไรครับ
เป็นคนไข้
อยากโดนฉีดยาปะล่ะ
อยากน้ำฉีดยา
ไม่ใช่หมอดิฉีดได้ปะ
แต่ไม่ใช่หมอ
อ่าฮะ
เป็นหมอส่วนตัวของเขา น่าทำอะไรอยู่เหรอ
นั่งเล่น FreeFire เพิ่งเลิกเล่น FiveM มาก็เบื่อเบื่อก็เลยมาเล่น FreeFire
พี่ไฟอีกแล้วเหรอ
เพิ่งมาเล่นเองบอกอีกแล้วเหรอ เพิ่งมาเล่นเอง
อืมเห็นเล่นฟรีไฟบ่อยอืม ติด FreeFire เหรอคะที่รัก
ติดเธอครับโอเคไหม
ติดได้ไงเราไม่ได้ติดกันตั้งหลายวันแล้ว
ฮะมาถึงอะไรติดกัน
ติดไง พี่รัก
ติดอะไร เป็นอะไรครับ
อืม
เป็นอะไร
เพิ่งตื่นอยากอ้อน อืม
งวงเงีย
ร้องเพลงให้เขาฟังหน่อย
เพลงอะไรอะร้องมาก่อนดิเดี๋ยวร้องตาม
ก็เอา
ร้องมาก่อนเดี๋ยวร้องตามอ่ะ
เอา
เอาด่านอะไรอะไม่เคยเล่น แดนชำระบาป
ได้ นั่นแนนชำระบาป
เธอเขาอยากย้ายบ้านนะเธอ
ค่ะ
เขาอยากย้ายบ้านอ่ะ
แกว่ายังไงอะ
ก็เขาเบื่อซอยเขาแล้วเขาอยากซอยเธอ
อ๋ออยากย้ายบ้านคือเบื่อซอยเธอแล้วอ๋อ
เบื่อซอยเขาอยากซอยเธออะไรเงี้ย
เออเธอ เธอก็เลยอยากซอยเขา อืม ซอยอย่างอื่นได้ไหมอะ
ฮะซอยอะไรอะ
ซอยอย่างอื่นได้ไหมอะ
ซอยอะไรครับ
รักเขาไหม
รักครับ
จุ๊บหน่อยอืม
ไม่เอามันเขิน
ห่วง
ไม่ให้นอนต่อแล้วมันเที่ยงแล้วจะนอนต่อทำไมฮะ
ถ้าเขานอนต่อเธอจะทำอะไรเขา
ฮะเขาก็จะปลุกเธอไง
ด้วยอะไร
สะกิดสะกิด
สะกิดแบบไหน
สะกิดหลัง
อืมที่รักไม่เอา
อะไรก็สะกิดให้ตื่นมาไงอะไรอะอะไรเธอคิดอะไร
อื
อะไรวะนะ
มสะกิดหลังในพุ่มเหมือนวันนั้นไม่เอาให้เธอ
อะฮะอะไรไม่มีไม่มีไม่เคยทำอะไรอะเดี๋ยวดิ
แต่เขาพูดความจริงเธอไม่เคยทำจริงหรอ
ไม่พุ่งไม่เอามันคัน
อืม บนเตียงก็ได้นะ
ไม่เอาเบื่อแล้วไปที่อื่นมั้ง
ทำไมเธอชอบที่แปลกเหรอเธอ
ก็เธอบอกเธอชอบไม่ใช่เหรอ อะไรอ่ะตื่นมาเธอก็ชวนเขาคุยเรื่องแบบนี้แกอะไรวะนะ
เขาคุยก่อนปะฮะ
ไอ้หื่นกาม
เธอหื่นเธอชวนเขาคุยก่อน แล้วโหดโหดให้ดูหน่อย
แบบไหนโหด
โหดเลย
ๆเขายิงกันตรงไหนนะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
แป๊บเดียวคน แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสร้องให้ฟังหน่อยดิอยากฟัง
แค่นี้ก็ทำให้ฉัน
ทำให้ฉันสดใสพอหยุดนะรักกับใครได้ไหมขอแบบเนี้ยนะ ได้ปะ ไม่ได้เหรอ
ไม่
แบบแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพออย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ
ขายเขามากเลยที่เรา
เอ้า ก็เลยบอกร้องเพลงไงเนี่ยร้องให้ฟังอ่ะ
อะไรเขารู้สึก เออเธอร้องเพราะเธอร้องเพราะเธอ
อ่า
เขาเรามันร้องเพราะกันทุกคนแหละ
เห็นไหม เออ
อืม
เห็นไหมบอกละ
แกสีก่อนนะ
เฮ้ย
เขาขอร้องเพลงได้ไหม แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสเพราะเธอน่ารักกว่าใครได้ไหมเพราะกลัว ถึงเนี้ย
อุ้ยอุ้ย
เพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งครับเฮ้ยมีคน
คนนี้ผมจองได้ไหม
คนนี้ผมจองแล้วนะ
จองแล้วนะ
โอเคครับ
ถ้าใครมายุ่งขอเอาไม้หน้าสามตีนะ
หมายถึงตีมัน
ตีมึงอ่ะ
เฮ้ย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 
ตีเธอแหละ ตีคนอื่นทำไมเขาไม่รู้จักคนอื่น ต้องตีคนของเขาดิ
ล่างหัวไม่ติด
จริงไหม
โอเคครับ
ก็จะตีคนอื่นทำไม
อุ้ย
ในเมื่อคนอื่นเขาเข้ามาจีบเธอถ้าเธอแบบไม่เล่นด้วยเขาก็จะไม่มีการต่อเขาก็ต้องตีเธอ
อ๋อ โอเคครับ
ถ้ามีคนมาจีบต้องทำยังไงครับ
มีเมียแล้วครับโอเคไหม
แล้วถ้าไปเป็นตำรวจแล้วผู้หญิงจับผู้หญิงได้
ก็ลดเวลาให้เอ้ยไม่ใช่ใส่บินเต็ม พูดผิดพูดผิดคิดอะไรเพิ่มไปไหน
อืม โอเคจะได้หาผัวเพิ่มเอ้ยเอ้ยโทษทีโทษทีคิดอะไรเพิ่ม
ฮะ โอ้ <laughs> อ่า แบบ แล้วเขาจะ
เดี๋ยวเขา
ฮะ
อืม
อุ้ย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 
ร้อนร้อนโอ้
อืมมันยิงหลัง โอ้ยชอบเข้าหลังจริงนะพวกเนี้ย
อยาก
ครับ ทำไมชอบอ้อนเขาจังเลยฮะวะเนี่ยแปลกๆว่ะฮะ ตื่นมาไปกินอะไรมาปะเนี่ยเราอะ
ขาเข้าไหน
ฮะ
ขาเข้าไหน
อะไร จะทำอะไรครับ ยากเหรอครับ
รักเธอนะครับ
ครับแปลกๆอะเราวันนี้ตื่นมาแปลกๆว่ะ
อืมทำไมอ่ะ
ไปกินอะไรมาวะเนี่ยตื่นมานะ
ถ้ามีคนมาจีบต้องพูดว่า
ฮะ พูดว่า ผมหล่อมากผมหล่อมากครับมีเมียแล้วเงี้ย
พูดว่า
โอเคไหมครับ
ไม่ต้องเธอต้องพูดว่ามีเมียแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ
พูด
อะไรนะ
มีเมียแล้วครับ
มีเมียแล้วครับ
น่ารักจัง
ดูห่วงเขาแปลกๆอะวันนี้ตื่นมานะเราอะ
หวงหวงหวง
อืม
อืม